สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพบกันอีกตอนเย็นนะคะ อยู่ทุ่งนาค่ะ ตอนนี้เดินมาดูทุ่งนาค่ะ ลงมาเลาะทุ่งนาขี้เกียจนอน ข้าวกำลังก้ม กำลังออกค่ะข้าวกะ กำลังออกรวงนะคะ เขียวชอุ่มไปหมด ข้าวกำลังออกรวง พายางเลาะออกกำลังกายนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ พามาเดินชมข่าวเด้อค่ะเด้อ ข้าวงามอยู่นะคะงามแล้วข้าว ข้าวว่านนะคะนี่ข้าวว่านนะคะ บ่ได้ดำนะคะว่านเอา สวยงาม ตามท้องเรื่อง แล้วก็จะพายางเลาะนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปกับเจสีเจสีไปหาตุ้ยตุ้ย โอ้ยยังเป็นหวัดอยู่พี่น้องเอ้ย งามไหมคะข้าวงามไหมคะ งามอยู่เด้อค่ะเด้อนี่ โอ้ย <coughs> โอ้ย ไอกับไอพี่น้องเอ้ยไอจนเจ็บเบิดเลยท้องนี่ ไม่อยากมีแต่ไอ <coughs> ก็มาหานั่งอยู่แถวทุ่งนานี่แหละค่ะ มารับอากาศบริสุทธิ์ นะคะ ลมวีวีอยู่ ลมหวนลมหนาวสิออกแล้วบ่จังหวะเป็นไข้ หวัดกัน มันก็เป็นไข้หวัดหลายหลายพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้ว่าจะไปกับเจสีอยู่จะไปไหวไปหรอก ไม่ไหวก็จะไปค่ะ พรุ่งนี้จะเดินเลยค่ะ เจ็บเป็นฝีนะเนี่ย เป็นฝีใส่หัวน่ะ อึดมองเป็นเนาะนี่ตัวไปอยู่กลางหัวเป็นน่ะ เจ็บเจ็บ ปวด โอ้ย ตำข่าตำขิงตำกระเทียมอีกินไข้แน่ บ่ไอเป็นไรไอก็บ่ ดูไปละเมื่อวานนี่ไอแบบอืมบ่ได้ขยะเลย เจ็บเบิดท้องน้อยไอแห้ง บุหรี่ก็เลิกสูบแล้วนะจะมาว่ามันสูบแต่บุหรี่อีก เลิกสูบแล้ว แต่มันก็ไอ ไอแล้วจึงเลิกบ่ <coughs> ไอแน่นๆไอบ่กลัวจักเทื่อ นางซื้อแบบนางไปหาโกจิโร่นางว่า เธอจะเดินไหวไหมวะไปหาโกจิโร่นะคะ เพราะว่าฉันก็จะไปหานางพักอยู่แถวต้นไม้นั่นแหละ มันมึนหัวไหมมันเป็นอะไรดอกไปไข้หวัดทุกมื้อนี่บ่คือเก่าเด้อค่ะ ปวดเมื่อยเบิดกระตนกระโตแบบบ่มีแฮงแบบ ลอยไปเบิด ยาก็กินลงไปคือบ่ได้กินนี่ เมื่อยกินยาแหละ นั่งอยู่ คันนานี่แหละค่ะ จักหน่อยจะสิขึ้นไปหาอาบน้ำ ย่างให้เหงื่อมันออกจักหน่อย ต้องทำให้เหงื่อออกก่อน ค่อยไปอาบน้ำ กินยาแล้วก็นอน นอนหลายก็โทรมคือว่าแหละ ใจก็บ่ได้อยากนอนดอกแต่ว่ามันบ่ไหวอีหลีร่างกายมันบ่ไหวค่ะพี่น้องเอ้ย อยากจะไปเหมือนแต่ก่อนนั่นแหละแต่ว่าร่างกายเรามันไปไม่ไหว ถ้าจะฝืนก็ไม่ได้ โอ้ย ยังไม่ได้เครื่องทุ่งเลยนะคะนี่ลงมาเครื่องทุ่งนายังเนี่ย โอ้ บักไก่ ห้อยปู่ น้ำกำลังสิแห้ง ข้าวกำลังสิเหลือง ใส่ข้าวงานกันนั่นนี่แหละ ของหมู่ละ เขาเกี่ยวแล้วพุ่นนะเขาเกี่ยวแล้วแล้วตัว ทางนู้นเขา ลงไปนะเขาเกี่ยวแล้วแล้วพวก เจ้าเราบ้านได้เกี่ยวอยู่นะคะกำลังสีเหลือง กำลังจะเหลือง <coughs> น้ำกำลังสีแห้ง โอ้เจ็บหัวเด้ เจ็บหัวเจ็บฟีนเด้ ปลาเข่งเป็นปลาโลดดง ปลาโลด ปลาโลดปลาโลดแล้วมันตายแล้ว ปลา มันตายแล้ว หน้ามันโคนมา ไอ้ปูน้อย โอ้ยนี่หลายโตอยู่ อันนี้มันตายแล้วบ่ อันนี้ยังไม่ตายเลย โอ้ย มันมื่นเว้ย เออ โอ้ยมันมื่นจับบ่ได้ นี่ปลาเข่งน้อย ปลาเข่งน้อยตั้งหลายตัวพี่น้องเอ้ย ปลาเข่งเอ้ย ไปแล้วไปแล้ว ปลาเข่งนี่ก็ปลาเข่งเนาะ โอ้ยปลา สามตัว <coughs> เอาไปใส่หมองมันมีนะก่อน เอาไปปล่อยตรงมีน้ำก่อน นี่ เอาไปเปลวไปปล่อยตรงมีน้ำก่อน ปล่อยไว้ตรงมีน้ำ อ่ะมันขอนอะไรบ้างเนี่ย <coughs> โอ้ย เป็นหวัดนี่แน่ ปลาเค็งตัวนึง ตัวนึง ไปปล่อยไว้ก่อน ปลามันขอนน้ำมันขอนลงมา ไอ้แกหมดแล้วบ่ นี่ตัวนึง ปลาเข็งปลาเข็ง ก็หลายตัวอยู่นั่นเนี่ย นั่นมันขอนมันหง ปูน้อย ปูไม่เอา โอ้ยตัวนี้ตายเลยปะ ปลาเค็งหลายๆพี่น้องเอ้ย ปลาโคนปลาโคน เออไม่ได้ลงมาเบิ่งต่อ ไม่ได้ลงมาดูตั้งนาน ปลามันแม่มันแห้ง น้ำมันแห้งมาโอบ เออ เอาไปปล่อยไว้ ปลามันยังบ่ลงนะ ตอดลงลี่เลย มันไม่ได้เอายังมาใส่กระปูเว้ย เออ เอามาปล่อยไว้นี่ ให้นี่มีน้ำ แล้วก็มาปล่อยไว้ตรงนี้ ให้มันยังมีน้ำอยู่ เบิ่งให้มันแห้งก่อน นี่ให้เดี๋ยวนะว่าแห้ง เออ จุดนี้ยังมีน้ำอยู่ ไอเดียวแหละมันแห้งแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อจ้า มาเดินออกกำลังกายค่ะยามแลงค่ะพี่น้อง สิหาอาบน้ำแล้วค่ะบัดนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ